โหราพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม 2566 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโชคลาภใหญ่จากคนรัก การเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี มรดกก้อนโตได้เริ่มงานที่ชอบ การงานจะรุ่งเรืองดี มีเกณฑ์ได้บ้าน รถ คนโสดอาจได้เจอรักแรกพบที่คบไปอาจจะมั่นหมายแต่งงานที่แต่งแล้วมีโอกาสตั้งครรภ์หรือได้บุตร วันจันทร์การงานเด่นมาก มีโชคเรื่องงาน มีตำแหน่งหน้าที่ในระดับสูงทำงานใดก็ประสบความสำเร็จ หรือมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ สามารถหาเงินพิเศษจากการติดต่อนายหน้า หรือวิ่งเต้นงานต่างๆ จะมีเงินเข้ามาง่าย มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินก้อนใหญ่ วันอังคารการงานเจริญรุ่งเรือง มีงานไม่ขาด ความสำเร็จในธุรกิจอันเนื่องมาจากการใช้ความชำนาญและความเชี่ยวชาญนำมาหากินคล่องตัวได้เงินคุ้มค่าเกินกว่าเงินที่ได้ลงทุนไป มีโชคด้านการเสี่ยงดวง วันพุธมีโชคจากบริวารและคู่รัก มีปัญหาจุกจิกทำให้อารมณ์เสีย ทำงานไม่คล่องตัว ทำงานเสียหายเล็กน้อย การงานติดขัดไม่ราบรื่น แต่ก็ยังมีความมั่นใจเด็ดขาดในการตัดสินใจ รักไม่โรแมนติก เน้นหาเงิน วันพฤหัสบดีจะมีคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เช่น แฟน ผู้หญิงผู้ใหญ่ หรือฝันประหลาดแต่แม่นยำ มีเกณฑ์ได้เงินตามสมควรไม่ขาดทุนแน่นอน งานได้รับความไว้วางใจให้ทำงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ทำงานเก่งละเอียด วันศุกร์หาเงินเก่งแต่อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายจุกจิก งานไม่หนักแต่จุกจิก ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานใหญ่ปานกลางและทำได้ดี แก้ปัญหางานได้ดี งานไม่ค้าง มีโอกาสก้าวหน้าได้ตำแหน่งสูงขึ้น การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ ทะเบียนรถ เลขที่บ้าน เบอร์โทรศัพท์ให้โชค วันเสาร์มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ เงินที่แอบหามาได้ด้วยวิธีการอันแยบยลแต่เป็นเงินร้อน ได้มาง่ายเข้ากระเป๋า ไม่ทันอุ่นใจ ก็นำไปใช้จุกๆ ถ้าไม่อยากมีเกณฑ์เสียเงินมาก ควรถือเคล็ดซื้อเป็นทอง หรือของมีค่าเก็บไว้สักหน่อย คู่รักชอบจับผิด สีเสื้อมงคลประจำวัน ด้านโชคลาภ สีน้ำตาล สีเขียวทหาร สีเขียวขี้ม้า สีเขียวสด การงาน สีดำ สีชมพู สีม่วง ความรัก สีเขียวอ่อน สีน้ำตาล สีเบจ earth tone และสีที่ห้ามใส่ ได้แก่ สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีกรมท่า เลขดีประจำวันได้แก่ 8 4 7 6 3 5 มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง